ป๊าบ อึบหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
ยกประธานไปกระสอบเนาะ
เอ็ดตึง อึบ
ไปขนม ขนมแตกจาก
ครับสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ อ่ะหลังจากอนาทั้งบ่เตียงพี่น้องเนาะพาทั้งทีมงานเข้าไปเยี่ยมไปยามทั้งสาวพรบ่าวแม็กพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นกับบ่เตียงพามาเยี่ยมมายามอนาทั้งพ่อตู้ท่านพี่น้องเอ้ย ที่ได้เมียน้อยเห็นแหละพี่น้องเนาะถือว่าเป็นเคสเก่าแก่นานกับว่าไรพี่น้องเอ้ย อ่าห่างจากบ้านสาวพรยับมาอีกหน่อยหนึงพี่น้องเนาะประมาณสามหรือสี่ลักนี่แหละพี่น้อง จากบ้านอย่างเนาะบ่เสียงก็จำบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ ก็อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องอยู่บ้านแถวนี้เพิ่นปักก้าลำให้ลำนากันเบิดอะไรนี่พี่น้องเนาะเหลือแต่ทางบ้านบ่เสียงหากับบ้านก้าบ้านมุ่งเมื่อวานอ่าเมื่อก่อนนี่พี่น้องเนาะ โดยอ่ะเดี๋ยวไปฮู้ไปจักน้ำกันอีกครอบครัวหนึงพี่น้องสำหรับทางประตูท่าน อืมเพิ่นก็มีอาณาเมียอายุน้อยพี่น้องอันชื่อว่าก็เป็นเคสที่สองจากอาณาประตูพายพี่น้องเนาะอันชื่อว่ากัน โดย อ่าเดี๋ยวพอดีก็ ที่ผ่านมาก็ว่าข้าวน้ำซ้ำปลากับบ่ค่อยอ่าพออยู่พอกินเป็นเนาะพอดีบ่เชียงอ่ามีข้าวสารจำนวนหนึ่งกระสอบพี่น้อยที่อ่าบ่เชียงได้ซื้อไว้เนาะเป็นข้าวสารของทางแม่คำธาตุโพนพี่น้อย นี่ก็จะมามอบให้ทางอีกครอบครัวหนึงพี่น้องเนาะเป็นครอบครัวของทางประตูท่านพี่น้อย โดยปะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพุ่นไปเบิ่งไปรับไปชมเบิ่งน้ำกันพี่น้อยที่มาที่ไปน้ำกันอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อย เปิดหน้ากล้องมาก่อนเนาะป้าโธ่พี่น้อย โอ้น้ำในผ้าพ้นตกเนาะ รุ่นคันไห้คันนาเด้นี่พี่น้อย โอ้ย อ่ะบดีบดีกะมาเลยพี่น้องเนาะผู้เชียงยังท่านได้เข้าไปหาเพิ่นพี่น้อย โอ้ยเนาะ
สบายดีพี่น้องเนาะ
เป็นยังไงเนาะบดี เคยเบิ่งแต่ในคลิปเนาะตั้งแต
เออ ท้องอี่กแหละ
ฮะ
ท้องอีกแหละเมียแล้วก็ได้
ท้อง
หกเดือน
แล้วกินข้าวลายบ่หรือว่าจังได
บ่ได้มีลูกนี่แล้ว
ท้องมีลูกใช่บ่
โดยสองคนล่ะ
อืมเนาะ
ยอดพ่อเฒ่าอมตะ
เอ้าจากพี่น้อง <laughs> ช่างว่าแท้นี่เนาะอ
เอ้ยื
ม
ได้เมียน้อย
มา
แต่มันคล้ายๆคือภูเขาไผ่เลยจะเคยเบิ่งเจ้าเคยไปบ่ภูเขาไผ่
ต่อไปก็ไป ได้ปีปลายแล้ว
บ่ลีก็บ่เคยไปคืออะไรแต่ว่า
นี่
คล้ายๆแต่ว่าอันนั้นกรณีนั้นคือเราบ่มีลูกเนาะ
แม่น
อันนี้เรามีลูกสองคน
ลูกสองคนนี่ถ้าได้ออกว่าคนหนึ่ง
ยังบ่ได้ออกคนหนึง
ยังยังอยู่ในท้องอยู่เนาะ
แม่น
โอ้เอาใส่เดี๋ยวจึงไปถามเพิ่นอีกรอบหนึ่งจ้ะเนาะ
โดยโดย
อยู่พี่ฟ้าผลตั้งดีเนาะบอดี
เราหาก็ขึ้นมาแต่ดำนา
อันนี้ได้
โดย
โอ
เห็นทีมงานช่วงเฮามาแล้วขึ้นมา
้
ต้อนรับนะ เลย
นี่แหละ
ดำนาสองเท่าแล้ว
ที่ชนที่เช้าเราเนาะ
โดย
เถียงให้เถียงนา
บ่บ่เคยมาเทื่อได้บ่ลีก็ได้
ครั้งแรก
แม่นครั้งแรกคือกันกับเจ้านี่นะ
โอ้เข้ามากันเนาะทางนักเติบ
โดยสุดโหด
ถ้าฝนตกนี่เข้ามาบ่ได้เลยเขาว่ารถ
สุดโหด โดย
รถไปสินี่เรียบร้อยเลย
โดย เป็นอะไรสิเฮ็ดจังได
อืม
ให้บ่ลีจับกล้องให้บ่หรือแบบใด
อ่าเดี๋ยว เพิ่มเดี๋ยวถามทั้งโมเตียงอีกจัก
โดยโดยโดย
จักน้อยเนาะเพราะว่าทั้งโมเตียงมาด้วย
โดยแม่นแม่นแม่นสองเทื่อหรือบ่หรือสามเทื่อ
พี่น้อย ถามทั้งโมเตียงก่อนที่มาที่ไปเบิ่ง
บ่เตียงฮะ โดยไป
อ่าโมเชียงกันยังจำชื่อเพิ่นบ่ค่อยได้จักอายุเราเท่าไหร่
อ่า โดย
อืมนะพี่น้อย
ถามเบิ่งดู
ตามทั้งโมเตียงก่อนเนาะก่อนสิเข้าไปหาแล้ว โอ้สบายดีเด้อโมเตียง
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ยังคือพาข่อยมาลึกเทพมื้อนี้
โอ้บ่เสียงเลย
<laughs> บุก
ยอด
มาแต่สาพร มาพี่เลยบัดนี้เนาะ
พรก็บ่แม็ก มาพี่ เนี่ยแต่กระยาข่อยขอปะเตก่อนเด้อ เอาเลยเอาเลยอืม
ฮะ
หิวเลย
อ๋อ
เอาไปกินแล้วผู้ตู้ต้องเพิ่มผู้ ไปยั่วแล้วนี่
โอ้ยเราบ่เอาน่ะ
ฮะ
โอ้ยคำลงมานี่เราถือชินดุง
เออ โอ้ยไปเช็ดได้เด้เนาะ
เออไปถือชินได้ช่วงคำมานี่ ร่วงอันชอดเมื่อมาทีนึงก็เอาคือเขาอีก
กิน ดึกว่ะ บ่เรื่อง
ปุ๊บยังนี่
ก่อนสิบสองพัน โอ้โห
อ๋อ
ไปแล้วข่อยพออิ่มแล้ว
เนาะ
ลองเข้าไปเบิ่งไปเชียงเลย เมียสิบหก
อืม
สิบเจ็ดแล้วปีนี้เข้าสิบเจ็ดมาติงมาปีการนี้สิบหก
โอ้อันนี้บ่ที่เพิ่นอ่า ประตูน่ะอายุเท่าไหร่นะบ่ดิบ่เตียง
เมื่อหกสิบสามหกสิบสี่เนี่ย
หกสิบปลายแล้วเนาะเมียสิบเจ็ดปี
แม่ แม่ ได้ลูกสองคนเลย
เอ้า
คนหนึ่ง ไกวน้ำมันคนหนึ่งตั้งอยู่ในท้อง
โอ้ยินบ่ดีบ่ได้กินนี่
เลย
กำลังท้องอยู่อื
สามแล้ววะคำว่ามันบุรุรู้ออกคนหนึ่ง
ม ยังนกกกเลี้ยเทะนี่
โอ้โห ถามมึงแล้วมีของดีมั้ยผมเตียงสามสามสองเทื่อแล้วผมบอก
นู้ เราบ่บอกบ่
เลย
โหจักหน่อยหนึ่งก็บ่ได้บ่เนาะ
จังหวะไหนก็จะเฉียดเชี่ยวหนึ่งหนึ่งนะ
อืม โอ้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เป็นรองจากประตูพายแล้วเนาะ
แน่บ่ร้องเลย
เออนักแล้วเนาะ
ประตูพายยังบ่ได้ฮอดลูก เราได้ได้สองคนเลย
ประตูมันอันนี้ซองเลยเนาะ
นำหน้าได้นี่ชั้นนำได้นี่
น้ำหน้า อืม
พี่น้องเอ้ย
ใส่แก่นำเลย
โดย
โอ้เนาะค่อยคำลงแรงเลยเนาะ
ไปมีแต่เข้าไปถามเบิ่ง ความเป็นไปเป็นมาได้ใดจัง
เพิ่ม
ได้มาเจอกัน
เพิ่มเติมน้ำกันอีกรอบนึงเนาะ
แม่นแม่นแม่นอ่าพี่น้องเอ้ย
ดูดู ไปชาวไปเช็คขออนุญาตเด้อชาวบ่เตียงเนาะโดยโดย
โดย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 พี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปถามเบิ่งเด้อ
โดย
เราเว้าดีอยู่พ่อเฒ่าเราบ่ขี้องขี้คุย
อื ม
ถามหยังได้เบิดทุกอย่าง
เราบ่ได้เราบ่ได้ยิงบ่
บ่บ่ยิงบ่ยิง
อืมใครอีดอกชายยันว่าถามรถ
เว้านัวหัวม่วนง่ายๆแล้ว
ชิดปึดๆเนี่ยข่อยก็ยากคือกันแหละ
ไปเข้าไปเบิ่งพ่อเชียงเอ้ย
เลยพาชาเนาะ
โดยโดยโดย
ไปเบิ่งน้ำกันเนาะอีกรอบหนึงเนาะห่างหืนนานอีกเคสหนึง โอ้มันยังนี่หมูป่าบ่นี่ โอ้เจอหมูป่า อืมเนาะ โอ้ เถียงให้เถียงนาช่วง ค่อยค่ำลงแรงเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอย่างเด้นี่
มีแล้ว
<laughs> ป้าโตโดยสบายดีเด้อมิตู้
เด็กข่อยอุ้มชงมาทายเอาคอยแล้วบัดนี้เนาะ
เอาจะมาจะใช้นี่นะ
มาแต่หน้าเพิ่น
<laughs> มาแต่นาบ่
มาแต่นาได้
โอ้
น้ำผู้ใด
เอาเจ้าบ่ได้อยู่นี่บ่
บ่
บ่ได้ เขาเมื่อยเขาเรียกชาวเมื่อย
อ๋อจะมาแต่นาเจ้าแวมานี่บ่
พี่
อุ้มชงแล้วเดี๋ยวจะอุ้มนะ
อ๋อ โดยโดยโดย
ตาย
อ่าอยู่พี่เนาะทางประตูพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีเนาะทางประตูพี่น้องเอ้ย
เจ้า
ประตูอย่างนะเจ้านะเราลืมเลย
ท่าน
ประตูทันบ่
ตู้ทัน
เจ้า
อื
ตายแล้ววัสนาฮะ
มโดยโดย โอ้กับลูกเนาะนี่ลูกชาวบ่นี่นะ
ลูกสาว
โอ้โดยอันนั้นบ่อันน่ะทางเมียนะ
อืม
หรือว่าภรรยาเนาะ
อะไรเนี่ย
โดยสบายดีเด้อเนาะ ว้าเจ้ามันยังช่วยเข้า
เดี๋ยวเข้า
<laughs> มันยังคือปีกเปี้ยแท้มาได้ใช้นี่นะ
ดำหน้านี่
นั่นล่ะ
อ๋อปักดำก้าได้อันนี้เนาะไม่ดำหน้าเลย
พี่น้องกินมาพี่น้องมากินมาใช้เนี่ยเด้อจ้ะ
อืม ช่วยเข้า หนึ่งเข้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
บ่ให้เนาะวาสนา
โอ้
บ่ให้เล็ดเย็น
อืม น้อย ฮะเนาะอันประตูจักปีแล้วเจ้า
หกสิบสองปีละ
หกสิบสองเนาะ อันทั้งเมียเจ้าอายุเท่าไรสามี
เจ็ดแล้วดิเดี๋ยวนี้
เออสิบเจ็ดดบ่ ดูอาสานั่งก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้เขาขออนุญาตนี่ไม่เขาเนี่ย
ว่าอะไรบ่
อืม เป็นคนบ้านเดียวกับมดอันนี้
บ้านเดียวล่ะ
อ๋อ
ไม่ได้น้าเมียค่ะ น้าไม่เท่านี่
บริเวณบ้านเอ่ออื่นเมืองไกลเนาะ
บ่
ตั้งบ้านเดียวเอากัน
บ้านเดียว เน่นาอะ
น้าก็ใกล้กัน
อ๋อนาก็ใกล้กันอีก
อืม
อืม
อ๋อ อัน อยู่น้ำกันแต่หึงนะบ่ปุตุ
โอ้สองปีแล้ว
ปีปลายแหละ
ปีปลายแล้วจะเข้าสองปีแล้ว
อ๋อ
เดือนหน้านี่ก็สองปีแล้ว
น่าก็สองปีแล้วเนาะ
อืม
โอ้ บ่ได้แม่นเป็นญาติเป็นหยังกันบ่
บ่
อ๋อ ต่างต่างคนต่างบ่ได้ฮู้กันเนาะ
อืม
ถือว่าดวงสมพงษ์เนาะอัน ประตูก็อายุก็หลายนี่ก็สิบเจ็ดปี
อืม
อืม จักปีจักเดือนแล้วสะลูกนี่ผู้สาวผู้นี้นะ ตุ
ได้เก้านะ
เก้าเดือนบ่ ผู้หญิงเนี่ยเนาะ
เดินแล้วได้ท้องแล้วที่ออกอีกแล้ว
คือว่าท้องอีกจังบ่ประตู
โอ้
เออ
น่าวาสนา
อื
หกเดือนแหละ
ม หกเดือนแล้วเนาะ
ผู้นี้ก็ซ่องเราหรือไง เพื่อจักว่าซ่องกันนี่เรียนเกิดผู้นี้ก็
โอ้ ดูดูไผใส่อยู่ข้างหลังเจ้านะประตูสองคนนะ
ลูกหลาน
ลูกหลานบ่
อืม ลูกลูกสาวตัวนี้
ผู้นี้ได้ใช่
นั่น
ผู้นี้กระดานบ่
หลาน
นี่ร้านนะเช้า
หลานตัวผู้นี้
อืมอยู่ใกล้กันก็ได้มามาดิ่นนี่เนาะ
อืม
อืม เออเนาะทำให้ดำนาเนี่ยเนาะ นี่เรื่องของเจ้าอยู่เนาะ
เอออยู่นี่นะ
โอ
ประจำอยู่นี่เมื่อปีชีชาตินะ
้
ชองผู้เมียลูก
บ่ได้เข้าบ้านเข้าซ่องบ่
บ่ มีเวียกเลยเขา บัด
อืม
หมู่มาหากินหิดกินข้อง
อัน อันน่ะเฮือนซ่านก็บ่ได้มีบ่อยู่ในบ้านกับบ่ตุ หรือว่านอนกินกันอยู่นี่
นี่ก็โดยมันออกมาอยู่พี่เลย
อ๋อ อยู่ตรงไหนตรงหน้าเนี่ยสำบายเนาะ
อืม
อยู่ที่ประจำยามแรก
อยู่เฮือนกับเฮือนเพื่อนนี่ก็หลายคน ออกมาอยู่พี่เห็นหน้าแต่จะคอยดอกนี่ก็
อืมแยกแยกแยกมาอยู่ดีกว่าเนาะ
บ่ได้เฮ็ดน้ำเพื่อน อืม
อันเฮ็ดหน้านี่ก็เฮ็ดแต่ชุมเจ้าบ่
โตะขึ้นไป
สองคนนี่แหละเนาะกับครอบอ่าครอบครัวเดียวนี่เนาะ
อืม เฮ็ดลงมาพุ่นอืม
อืมแม่นบ่เลยบ่นากว้างพุ่นบ่
แต่ก่อนว่าพุ่นแล้วนี่ลูกสาวบ่นี่แบ่งให้ลูกสาวเฮ็ดขึ้นพุทธ
โอ
ตัว้เพียงดำลงไปพุทธ
ได้ทำดำ
ยังยังชะ
ถือว่ากว้างเนาะ
อืม
ชอบยัง
โอ้ สีดำนี่เนาะเริ่มลำแต่เจ้ามือแล้ว
ได้ชี้ห้ามือเลยดิ
อืม
ของแนวว่าคนผู้เดียวดำไหม
คนผู้เดียวดำเนาะ
สีดำ คือปีแล้วนี่ใครไหนสองคนดำมึงไว้นะ
ปีนี้นี่
อืม
สลับกันเนาะเอาเอาคนน้อยเนี่ยเนาะ
เออ เออผู้นี้ขึ้นมาตัวเองลงไถลงคาด
โอ
คาดแล้วตัวเองขึ้นมาอยู่น้ำลูก
้ เจ้าน่ะเป็นไทยให้ไทยหน้าคาดเนาะ
อืม
คาดแล้วก็นันนาทาง เมียเจ้าลงไปดำ
อืม
อืม คือว่าแถวนี้เพิ่นก็ดำหมดเลยเนาะ
ดำหมดแล้ว
ก็ดำหมดเลยแถวนี้ก็ เนาะ อืม ได้อันยังชาทั้งบ่เตียงมามอบให้กินนี่บ่นี่นะ
เออ
อืม อันเข้าได้เป็นได้ยังมีอยู่บ่
นี่ก็บ่ฮ้อนเลยยังเข้าสองชอบหนึ่ง เขาเปลือกนี่
ข้าวเปลือกบ่อ๋อบริเวณอันดา
<laughs> เหมือนข้าวสารเนาะ
เขาเขาข้าวสารเนาะ
อืมข้าวเปลือก
อ๋อ โอ้เนาะเฮาก็ลืมถามบ้านยังประตูนี่นะ
น่าแสนแก้ว
ห้าแสนแก้ว
อืม
อ๋อเนาะไกลเลยดอก
ไก่ทอง
<laughs> เขามาโดดโอ้วิ่งมิ่งเนาะ
โง่เบาเดียงทองมาปีแล้วนี่ มาบุชบน้ำบวยไหลเพิ่นป้ารถไว้อยู่ฝั่งนั้น
อืม อันนี้ก็เกือบเลยนี่เนาะดีแต่ว่าฝนบ่ตกซื่อ
อืม
เดือนหกเลย อืมอันทั้งลูกนี่กินนมยังอันนี้นะ
น้องแม่
มีนมแม่บ่อ๋อบ่ได้มีนมอันดา
ว่างั้นกินเขาเขานั่นตัวเองก็หาเงิน บ่บ่บ่ทันหมดหลายมันปีนเช้าบ่กิน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้กินเขา เขาหนึ่งนะ กินเองนี่
กินเองเลย
ไปบริป้อนอืมเปิดเลยมันจกกินเองมันเขาป้อนมันคาย
โอ้
กินเองจกกินเอง
อื ม
สบายดอกบ่หาอาหาร
<laughs> เลี้ยงง่ายเลยนี่เนาะ
อืมเขาก็ว่าง่ายอีหลี
โดย อันผู้ในท้องนี่ก็หกเดือนแล้วเนาะ
หกเดือน
ไปไปฝากคันฝากหยังแล้วบ่ประตู
ยังยังเคยไปไม่พุ่นเจ็ดแปดเดือนพุ่น คืออีนี่ก็จังมิดกับแปดเดือนยังได้ไป
เจ็ดแปดเดือนก็เจ้าให้ไปฝากคันบ่ซะ
อืม
หรือว่าสามเดือนไป
เอามันขั้นไปหลายเทืออันนี้ใครแน่ ไปจ่อเดือนมันแหละ เอาไปสองเถื่อสามเถื่อ ได้โลด
อ๋อ
บางคนบัวเลย สองเดือนสามเดือนก็ไป
โดยโดย เนาะ อ่ะถือว่าก็จะเป็นมีคนที่สองแล้วเนาะ
อืม
มีแต่ว่าผู้ทั้งแม่ก็ระมัดระวังนะเฮ็ดเวียกเนาะ
เออ
ลูกกะลูกหยังครับ <laughs> เฮ็ดเวียกหนักนี่ก็อันตรายอยู่เด้ <laughs>
บินแล้วนี่เห็นกันนักแล้วเวีย
โดย
คงที่เกิดเลยดำหน้าแล้วก็ผู้นี้ ผู้นี้เกิด
อืม อันนี้อันโทษเด้อพ่อตู้ ขะดองในเท่าไรนี่นะ
เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
แปดล้านหก
เจ็ดล้านหก
เจ็ดล้านบ่
อืมทางเงินบาท
อ๋อมีทั้งเงินกีบเงินบาทนำ
บ่ เงินกีบ
อ๋อจ่ายเป็นเงินกีบ
อืม
อืมมีแต่เงินบ่บ่ได้มีอันน่ะอันนี้นำบ่
อัน คำสองสลึง
อ๋อ
ตาบสองสลึงเป็นบาท
ตาบสองสลึงเป็นบาทหนึ่ง
อ๋อตาบแล้วเพราะว่าอัน
เอาเออตาบ
เป็นเป็นพอห้างเนาะ
อืม พอดีเป็นบาทหนึ่งนะ
จ่ายยังจบไปแล้วเนาะเรียบร้อย
จบหมดแล้ว
ผูกแขนผูกหยังเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ๋อ
ผู้แขนแล้วก็พอดี ได้สองวันเบาๆเล่าพระเพิ่นชอดโลก
อืม
มือสามโมที่สามเนาะ
ผูกคอต่อแขนกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ตามที่ตามคลองเรียบร้อยเลย
เออแล้วหมดเลยดอก
อืม อืม ถึงโมงแล้วเสร็จนี้เนาะจะว่าเขาอันนั้นโอ้หาโมงแล้วเนาะ สิลงไปเฮ็ดเวียกอีกอยู่บ่
บ่ได้ลงแล้วคำละ
ลงโลกาไว้บัดไว้ดำมืออื่น
ยังลงก็คำบนยังลงก็ได้ดอก
อืม ลก ลกกาไว้แล้วก็มื้อนบ่ได้จังลุยต่อเนาะ
อืม อืม พอมัน ได้กาเล็กๆน้อยๆเนี่ย
น้อย อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาข้าวมาให้ก่อนเด้อสับปะรูเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าข้าวจำนวนหนึ่งกระสอบมาเยี่ยมมายามครั้งแรกเนาะ
เจ้า เจ้า
เอาไว้อันอยู่กินน้ำ
เนี่ย อืม
ครอบครัวนี่แหละ
เจ้า
นอนอยู่ร่วมกันสามคนเนาะ
เออจำดังลูกนี่น้อยนี่
กับนี่แหละเนาะ ชื่อยังนะพวกนี้นะลืมเลย
<laughs> วัฒนา
วาสนา
อืม
โอ้ <laughs> อืมอ่ะเดี๋ยวไปเชียงไปเอาเข่ากันเด้อแป๊บหนึ่งเนาะ
เจ้า
อ่ะพี่น้อง เนาะ โอ้อยู่นี่มีแต่กุ้งยิ้วแท้นี่
อยากกินบ่
โคตรแดะดิ มันมีน้ำคอยก็บ่อยากปีนมาเลย
โอ้พี่หนาได้ไหมบ่หมื่นบ่เสียงนี้หมื่นไหน
โอ้ก็สิเอากบแล้วมาไถ เนาะ ห้องคนที่สองเนาะกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แล้วกะ
โดย ลักน้ำขวดหนึ่งเด้อ
อืม เอาวางชั้นนี่เนาะ อืมฮะคอย
เป็นยังไงจะให้ข่อยยกบ่
บ่คอยยกก็ได้ อันนี้เป็นมือกล้องให้ก็ได้เนาะเอาเข้าไปให้เราก่อนบ่เตียง
โดย
ฉันฉันขอออกก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวจะตามออกไปเด้อ
โดยอัน
พอดี
เสร็จหมองเก้าหันละว่าบ่ดี
โดนั่นแหละว่าร้องสิจำบ่ได้
ยันดุงเลยเนาะ
ได้ยีดอกกันว่าก็ได้
เพราะว่ายังไปเทศหนึ่ง
อ๋อโดยโดย
ยังบ่ทัน
เดี๋ยวมันคำสิ
แม่
สิคำได้เนาะ
ไปไปไปซะ
ภาษาเดียวบ่เสียงก็บ่ดีเดี๋ยวตามออกน้ำหลัง
โดยไปเด้อ โดยโดยพี่น้องเดี๋ยวยังมันค่ำเลยโอ้ย
เนาะ อืม
โดย
คนนี่คิดน้อง
สาธิต
โอ้แม่นเลยเนาะ
ท้องจันทร์
ลืมกันเด้อบ่เลงเด้อบ่แล้ว
อื ม
ปัญหาบ่เลยไปเหมือนกันแล้วไปไปไป
ภาษา
เดี๋ยวมันคำเขา
มาไกลช่ำเนาะมื้อนี้
โดย
ปึ๊บบาทนึง ว่าสิเอารถเข้าไปในพุ่นบ่เอาไปหรอกพี่น้องเอ้ย อยากออกกำลังกายนี่เนาะ
บ่ว่ากันไป แต่ว่าบ่บ่ให้บ่ลี่ยกบ่
อืมบ่ได้หรอก
โดย
เอา
บ่ลี่อยากลดพุงนี่นะหากินบ่หยุด
ป๊าบ ปึ๊บนิดนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
ยกข้าวสารไปกระสอบเลย
เป็นกระสอบ นะบาทเลยพี่น้องเอ้ย โอ้กลุ่มยังนี่เนาะ
กลุ่มยังก็ยากดอกแต่เจ้าจะโลมแล้วกัน
โอ้โอ้
โอ้ตาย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 
เกือบรุด
หมูเราจะมาดุดเจ้าได้หั่น
ใช่ โอ้เราเลี้ยงหมูนะมันนี่เนาะ
เลี้ยงหมู ดุดเบิดแต่ที่
อ๋อ
มามามา
<laughs> อ่าขอชิโยนใจเตียงเราต่ำบ่
รถเอาลงรถ
<laughs> เอา โอ้เอ็ดดึง
ปึ๊บ
ฮึบ
ขนม ขนมแตกจาก
บ่ตกใจนะว่าเฮ็ดหยอกลูกเรา
โดย
นิ่งเฉย
โดย โอ้ผู้นี้ผู้แรกบ่ผู้นี้
อืมผู้แรกเลย้
โอ โดย
<laughs> ไม่ใช่เนาะบัดนี้ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งประตูเนาะ อ่าเด้อ <laughs> เคยเบิ่งแต่ในคลิปทั้งบ่ลาวแล้วก็ทั้งบ่เตียง
เคยเคย บาลีเคยเบิ่งแต่อยู่ไทยพุ่นแหละ
มาครั้งแรกเลย
เออ โดย
<laughs> เพิ่นกันหนึ่ง
ข้าวยังบ่เชียงนี่
ข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวเนาะ
โดย
เป็น กระสอบนั่นเขา
ข้าวสารเลยบ่แม่นข้าวเปลือกบ่
บ่ได้ข้าวสารได้น่ะ นี่ แกะเบิ่งก็ได้นี่บ่ดี
โดย
อย่าว่าข่อยว่าบ่แม่น
โอ้เจ้าก็ไก่เฮ็ดดอกฮะ
อืม
อ่ะ
บ่กระเป๋านี่ปิดหูได้นี่
โอ้
เฮาชี้ชี้รูเลย
ปิดได้บ่นี่
ปิดไล่คือเก่าก็ยีกก็ยีกอะฮะ
โอ้มีเทคนิคของเพิ่นอีกโดยโดย
แม่นคักอยู่เนาะ
โดย
ไปสามบาทนี่ค่อยคำลงแรงเราเดินทางมาไกลครับประตูเอ้ย
เจ้า
มาเยี่ยมมายามครั้งแรกเนาะ
เออปะได้เนาะบัดนี้
เอออย่าให้อยู่ดีมีแห้งเนี่ย
ถือว่า เป็นบุญวาสนาที่ได้พบเจอกันก็ว่าได้เนาะ
ลูกเต้ากะ เจ้า
ถ้าบ่ฮอดพันว่าบ่นี่เรากับบ่ได้เห็นหน้ากันได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้า
อืม
จะมาห่างมากก็บ่เห็นเนาะ
อืมนี่มันก็ ขนาดใกล้ๆก็ยังบ่ได้เห็นหน้าคิดแค่นี้นะเนาะอันนี้ยังไกลยังได้มา
โดย
เจ้า
อืม มาสามมื้อนี้บ่เสียงเอาข้าวสารจำนวนหนึ่งกระสอบมาให้เด้อบ่ตู้เด้อ
เจ้าให้ลูกอยู่ดีมีแห้งเจ้า
อืม ไว้หนึ่งกินนี่แหละครอบครัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
เจ้า
ถ้ามีแต่ว่าให้ทั้งพ่อตู้อันน่ะฝากขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะจำนวนข้าวเด้อพ่อตู้เด้อข้าวสาร
เออ เจ้า
จำนวนหนึ่งกระสอบอันน่ะเป็นข้าวของทางแม่คำ
ผู้ใหญ่ใจบุญก็เออแม่คำ
แม่คำธาตุโพนเนาะ
ธาตุโพนก็ให้อยู่ดีมีแห้งเลยพาเข้ามาหาก็ ให้ช่างช้าพัฒนายังขึ้นยังก็ให้ได้เด้อแต่นี้ต่อไปก็
โดย
โดยโดย ฮะเนาะ สาธุพี่น้อย ไปบัดนี้บ่เสียงกลับได้อประตูเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าให้อยู่ดีมีแห้ง
อ่ามันค่ำเฮาจากรีบในมื้อนี้เนาะโดยอยู่ดีมีแฮง
เจ้า
เพิ่น
เนาะ
เจ้า
โดย
โดยโดยอ่าเนาะสบายดีแล้วน้องีเนาะ
สบายด
อ่ากลับกันเด้อบัดนี้ทั้งน้องๆเพิ่นกับผู้เนาะลูกหลานมาดิ้นน้
เจ้าเจ้า
อ่าฮะ
ลูกหลานมาเล่นน้ำลูกลูกสาวนี่
ำ เด้อเด้อ อืม
ลูกลูกสาวลาแล้วนี่
อืมเด้อ
นี่ลูกสาวลาแล้วผู้นั้นนั่งอยู่
เออนางน้ำลุงเพิ่นน่ะบ่
โอ
เออ
โอ้
ลูกแล้วนั่น
้
เด้อเด้อ
ลูกสาวลาแล้ว
ไปซะเนาะ
ลูกเจ้าบ่
เออ
อ
เดี๋ยวให้นาทางบอดี้ก็เดี๋ยวสิจังเข้ามาอีกอยู่เนาะ
ืม โดยโดยเดี๋ยวบัลลี่ก็สิมาทักทายถามประตูเพิ่นคือกัน
เด้อเด้อ อืม
อ่าโดยโดนๆเทื่อครั้งแรก
เด้อนะขอบใจทั้งบอดี้นำพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็
โดยโดย โดยโดยโดยเข้าใจ
เดินทางมานำกันไกล
ปวดค่ะโดย
หากลับก็เด้อประตูเด้อโดยโดยโดย
เจ้าเจ้าให้อยู่ดีมีแห้ง
อ่ะแบบนี้เนาะค่ำเลยมีแต่ไปลงไปโลกก้าไว้มื้อก็ตามต่อเนาะ อ้าวเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะมาอัปเดตเบิ่งน้ำกันครั้งแรกบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ยมาหาประตูประตูทันเนาะ อายุหกสิบปลายปีพี่น้องเอ้ยจะได้ลูกคนที่สองอีกแล้วอ๋อนี่ก็เนาะลูกแท้นี่ตุ้ยลุยอยู่นี่ ผูกไว้ในห่มกุ้งม่วงเนาะหมูแล้วกัน ไปวันนี้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เสียง อ่ามาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยเดินทางมาไกล อ่าหลังจากมาหาแต่ สาวพรกับบ่าวเม็กเนาะทั้งบ่เตียงก็พามาพี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามทั้งประตูนี่แหละเนาะ พอดีบ่เสียงก็มีข้าวจำนวน อ่าหนึ่งกระสอบพี่น้องเอ้ยติดไว้รถอ่าเป็นข้าวสารอาหารแห้งของทางอ่าแม่คำธาตุโพนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มอบ ให้ทางอีกครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยเอาไว้ใช้จ่ายไว้อยู่สิกินนี่แหละเนาะ ในระหว่างอาณา ปักหลักปักฐานลงไห้ลงนานี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาเสียงก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งท่านผู้ใหญ่ใจบุญเด้อเนาะหรือว่าทางแม่คำธาตุโพนพี่น้องเนาะที่ได้วางใจให้บ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องข้าวน้ำซ้ำปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะแม่อยู่ทางต่างประเทศ ทำการทำงานกับธุรกิจก็ขอให้รุ่งให้เรื่องในการที่การงานตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะ โดยอ่ะมื้อนี้กับเสียงพี่น้องเนาะสิได้ลา พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่างไรก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามากดติดตามนะครับส้มพี่น้องเนาะคลิปของโมเสียงตลอดมาเด้อพี่น้องเนาะโดยอ่ะมื้อนี้ก็สิได้ลาไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิด สุขุสุคนเนาะสบายดี